สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Suryaputra เรื่องเล่าวันนี้เป็นเรื่องราวของมหานารทชาดกเป็นทศชาติชาดกลำดับที่แปดก็คืออุเบกขาบารมีครับส่วนตอนย้อนหลังก็สามารถเข้าไปชมอย่าง playlist ที่วางเอาไว้ตามภาพนี้ได้เลยนะครับเหตุแห่งการเล่าชาดกเรื่องนี้มีอยู่ว่าหลังจากที่พระพุทธเจ้าได้โปรดชฎิลสามพี่น้องโดยมีอุรุเวลากัสสปะคนพี่มาบวชเป็นสาวกแล้วมหาชนก็ต่างชื่นชมพระพุทธองค์เป็นจำนวนมากพระศาสดาก็ตรัสว่าการที่เราได้ทำลายทิฏฐิของอุรุเวลากัสสปะในชาตินี้ยังไม่อัศจรรย์เท่ากับอดีตชาติในสมัยที่เรายังเป็นปุถุชนมีโลภโกรธหลงอยู่ตถาคตก็เคยทำลายทิฏฐิของอุรุเวลากัสสปะในกาลก่อนเช่นกันจากนั้นก็เล่าเรื่องของนารทชาดกดังนี้ว่าในอดีตกาลมีพระราชาองค์หนึ่งทรงนามว่าพระเจ้าอังคติราชครองเมืองมิถิลาวงเล็บอีกแล้วเป็นผู้ที่ตั้งมั่นในทศพิธราชธรรมมีลูกสาวชื่อว่ารุจาราชกุมารีมีรูปโฉมที่งดงามมากสวยไม่พอเลี้ยงฉลาดอีกด้วยซึ่งพระราชาเองก็โปรดมากส่วนนางสนมคนอื่นมีทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพัน คนแต่พวกนางเนี่ยเป็นหมันกันหมดครับพระราชาก็เลยมีลูกสาวคนเดียวพระเจ้าอังคติราชจะพระราชทานผ้าเนื้อละเอียดดอกไม้นานาชนิดยี่สิบห้าพระอบของกินประณีตให้กับลูกสาวทุกวันและก็จะส่งเงิน หนึ่งพัน กหาปณะให้กับเจ้าหญิงทุกๆกึ่งเดือนพระเจ้าอังคติราชมีคณะมนตรีสามนายได้แก่วิชัยสุนามะและอาลตะในวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำนองเล็มตลิ่งเพลงต้องมาแล้วครับจะมีมหรสพประจำปีทุกปีประชาชนก็ต่างพากันตกแต่งเคหสถานอย่างงดงามพระเจ้าอังคติราชประทับอยู่ท่ามกลางเหล่าอำมาตย์ในปราสาทใหญ่ในปราสาทก็มีการประดับประดาอย่างวิจิตรการตาขณะที่พระจันทร์กำลังทรงกลดเด่นอยู่กลางท้องฟ้าพระราชาก็ตรัสกับอำมาตย์ว่าคืนนี้ช่างดีนักเรามาทำอะไรกันดีอำมาตย์ก็บอกว่าก็เหมือนที่ทำทุกคืนนะพยากาพยายามครองโลกไม่ใช่นะฮะอาลตะก็ทูลว่าน่าจะส่งกองทัพไปเอาดินแดนมาเพิ่มอำนาจสุนามะก็บอกว่าบัดนี้ศัตรูก็ล้วนแต่ยอมสวามิภักดิ์ต่อเราหมดแล้วเราควรจะหาความสำราญดูการฟ้อนรำมหรสพให้ประชาชนกินอิ่มหนำสนุกสนานดีกว่าส่วนวิชัยก็ทูลว่าที่ผ่านมาพวกเราก็ดูฟ้อนรำมามากแล้วน่าจะไปนิมนต์สมณพราหมณ์ที่รู้ธรรมมาแสดงธรรมดีกว่าซึ่งพระราชาเนี่ยก็เห็นด้วยกับวิชัยจึงถามว่างั้นเราจะนิมนต์ใครดีอำมาตย์อาลตะจึงแนะนำให้ไปหาอาเจลกะนักบวชชีเปลือยกัสสปะโคตรอยู่ที่อุทยานมฤคทายวันที่เป็นสวนกวางครับพระราชาจึงเสด็จราชรถในคืนเดือนเพ็ญรวดเร็วดุจสายลมหมู่อำมาตย์ข้าราชบริพารทหารในที่นั้นก็มีประชาชนในอุทยานจำนวนมากมาฟังธรรมในสำนักของนักบวชชีเปลือยพระราชาก็นั่งปะปนอยู่ฝูงชนอย่างไม่ถือตัวเมื่อพูดคุยสารทุกข์สุขดิบกับนักบวชชีเปลือยแล้วจึงได้ถามปัญหาธรรมกับคุณาชีวกะว่า บุคคลควรถือปฏิบัติกับบิดามารดาอาจารย์บุตรและภรรยาผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเมืองอย่างไรถึงตายแล้วจะได้ไปสวรรค์ทำแบบไหนถึงจะไปนรกคุณาชีวกะชีเปลือยที่เป็นมิจฉาทิฏฐิจึงตอบว่าพระองค์จะสนพระทัยเรื่องเหล่านั้นไปทำไมเพราะการทำทานไม่มีประโยชน์อันใดโลกนี้บุญไม่มีบาปไม่มีปรโลกไม่มีบิดามารดาปู่ย่าตายายไม่มีอยู่จริงแค่ของสมมุติขึ้นมาสัตว์ทั้งหลายเกิดมาก็เสมอกันหมดจะได้ดีได้ชั่วก็ได้เองผลแห่งทานก็ไม่มีจริงร่างกายประกอบขึ้นมานี้เมื่อตายไปแล้วก็สูญสลายแยกออกจากกันไปสุขทุกข์ก็สิ้นไปใครจะฆ่าทำร้ายอันตรายก็ไม่เป็นบาปเพราะบาปเนี่ยไม่มีจริงสัตว์ทุกจำพวกจะทำบุญไปเท่าไหร่ก็สูญเปล่าเมื่อเกิดมาครบแปดสิบสี่กัปก็จะหลุดพ้นไปเองเมื่อพูดจบอาลตะเสนาบดีฟังจบก็เห็นด้วยพร้อมพูดว่าข้าเคยระลึกชาติได้ว่าชาติก่อนเคยเป็นนายพรานชื่อปิงคละทำบาปฆ่าสัตว์ไปมากมายแต่พอตายแล้วก็มาเกิดในตระกูลเสนาบดีแปลว่าบาปไม่มีผลแน่นอนอันนี้ก็ต้องเล่าแทรกนิดหนึ่งนะครับว่าเสนาคนนี้ระลึกชาติได้เพียงชาติเดียวเหตุที่เขาได้เกิดมาเป็นตระกูลเสนาบดีก็เพราะว่าเคยทำบุญสักการะเจดีย์ในสมัยพระพุทธเจ้านามว่ากัสสปะและก็เจอกรรมบางอย่างทำให้เกิดมาเป็นตระกูลคนฆ่าโคกรรมเก่าเนี่ยเพิ่ง execute ให้มาเป็นอำมาตย์ครับภาษาคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับถ้าหากตายไปเมื่อไหร่แล้วก็กรรมที่เคยฆ่าสัตว์ก็จะส่งผลในอนาคตแน่นอนครับในที่นั้นก็มีทาสคนหนึ่งร้องไห้ออกมาพระราชาถามสาเหตุว่าเจ้าร้องไห้ทำไมทาสคนนี้ก็บอกว่าตนชื่อวีชกะในอดีตชาติของกระหม่อมเคยเป็นเศรษฐีในเมืองสาเกตทำทานทำอาชีพสุจริตมาโดยตลอดแต่พอตายก็มาเกิดเป็นทาสในชาตินี้ทำบุญมาตั้งเยอะสงสัยจะไร้ผลแบบที่พระคุณเจ้าพูดแน่ๆแต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยทาสวีชกะคนนี้เคยด่าพระธุดงค์รูปหนึ่งตอนหาฝูงโคโดยด่าพระว่าเป็นแค่ขี้ข้าขอเขากินแต่เนื่องจากเคยทำบุญเอาไว้กรรมดีก็เลยส่งผลก่อนมาเป็นเศรษฐีจากนั้นกรรมชั่วที่เคยด่าพระว่าขี้ข้าก็มาเกิดในตระกูลทาสในภายหลังวีชกะระลึกได้เพียงชาติเดียวเท่านั้นจึงคิดว่าบุญเนี่ยไม่มีจริงครับเมื่อพระราชาได้ฟังบุพกรรมของทั้งสองคนจึงได้ตรัสกับคุณาชีวกะว่าท่านอาจารย์ข้าช่างโง่จริงๆไม่น่าทำบุญมามากมายเลยแม้แต่การฟังธรรมจากท่านอาจารย์ก็หาประโยชน์อันใดไม่งั้นข้าพเจ้าขอลาก่อนละคุณาชีวกะเจอดอกนี้เข้าไปก็จุกเหมือนกันนะครับพอจะกลับเนี่ยพระราชาก็ไม่ไหว้ชีเปลือยหรือให้เครื่องสักการะแต่อย่างใดไหนมึงบอกว่าทำทานไม่มีผลไงพระราชาก็เลยทำบ้างนะฮะจากนั้นพระราชาก็บอกกับอำมาตย์ว่าต่อไปนี้เราจะเสพแต่กามสุขไม่ต้องบอกราชกิจให้ทราบและให้อำมาตย์สามคนเนี่ยทำหน้าที่แทนเมื่อเจ้าหญิงมาหาพระราชาก็ถวายของให้มากมายเพราะในวันอุโบสถเนี่ยพระนางก็จะถวายทานให้กับคนยากไร้เด็กกำพร้า ยาจกวณิพก แล้วก็เกิดเสียงลือในพระนครว่าพระราชาเนี่ยเชื่อคุณาชีวกะกลายเป็นคนมิจฉาทิฏฐิไม่ทำทานไปแล้ว แล้วก็สั่งให้รื้อโรงทานที่ประตูเมืองสี่ด้านเพราะเชื่อในคำสอนว่าทำบุญไปก็ไม่มีผลบ้านเมืองก็วุ่นวายถึงขั้นที่ว่าสตรีเนี่ยถูกข่มขืนไม่เว้นแต่สตรีที่มีผัวแล้วพระราชาก็เอาแต่มัวเมาในวังไม่ทำอะไรเลยครับเจ้าหญิงจึงไปหาพระบิดาเพื่อทำให้พระองค์ได้สติเมื่อถึงวันขึ้นสิบสี่ค่ำเจ้าหญิงก็ประดับตัวสวยงามไปเข้าเฝ้าพระเจ้าอังคติราชอีกครั้งพระราชาก็เลยถามว่าลูกยังอยากได้อะไรอีกไหมนางก็บอกว่าพรุ่งนี้หม่อมฉันจะให้ทานเพิ่มขอพระราชทานทรัพย์ หนึ่งพัน กหาปณะเพคะแต่พระราชาก็เลยบอกว่าทานไม่มีจริงหรอกลูกลูกจะรักษาอุโบสถศีลไม่กินข้าวกินน้ำแล้วจะได้บุญได้อย่างไรท่านอาจารย์คุณชีวกะบอกเองว่าบุญบาปไม่มีจริงบลาบลาบลาพอเจ้าหญิงฟังพ่อพูดเสร็จก็ทูลตอบว่าท่านพ่อลูกเคยได้ยินว่าคบคนพาลนำพาไปหาผิดวันนี้ลูกได้เห็นแก่สายตาแล้วเสด็จพ่อหลงคำคุณนาชีวกะและก็ยังหลงคำของอามาตย์อาลาตากะทาสวีชกะอีกคุณาชีวกะเป็นคนหลงงมงายเป็นชีเปลือยเหมือนแมลงเม่าบินเข้ากองไฟและก็ตายอย่างโง่เขลาถึงปฏิเสธผลของกรรมเสมือนเรือลำหนึ่งที่พ่อค้าบรรทุกหนักเกินและจะจมลงมหาสมุทรคนที่สั่งสมบาปทีละเล็กทีละน้อยย่อมนำพาบาปอันหนักสะสมจนจมนรกสักวันเช่นกันท่านพ่อรู้หรือเปล่าว่าบาปที่อมาตย์ทำเนี่ยยังไม่แสดงผลถ้าเขาสะสมบาปกรรมที่ทำให้ตกนรกอยู่แล้วก็แต่เขาก็ยังสะสมบาปกรรมที่ทำให้ตกนรกได้อยู่อาราตะเสพสุขในชาตินี้เพราะบุญเก่าที่ทำมาก่อนหน้านั้นและเขาก็ระลึกชาติได้เพียงชาติเดียวหมดบุญเมื่อไหร่เขาจะลงนรกแน่นอนสำหรับวีชกะแม้จะเป็นทาสแต่ก็ยังยินดีในบุญย่อมไปสวรรค์เหมือนกับตาช่างที่ช่างสิ่งของถ้าเอาของหนักออกข้างที่เคยต่ำก็จะสูงขึ้นวีชกะคนนั้นเกิดเป็นทาสเพราะว่ากรรมที่ไม่ดีในอดีตถ้ากรรมที่ด่าพระธุดงค์ของเขาหมดในชาตินี้เมื่อไหร่แล้วก็จะไปเสพสุขในสวรรค์ได้แน่นอนฝ่าบาทอย่าได้หลงเชื่อคุณาชีวกะเลยจากนั้นเจ้าหญิงก็เล่าอดีตชาติตัวเองว่าข้าเกิดมาแล้วเจ็ดชาติและก็ยังระลึกล่วงหน้าไปได้อีกเจ็ดชาติในชาติที่เจ็ดเคยเกิดเป็นบุตรของช่างทองในแคว้นมคธแต่ดันไปคบมิตรชั่วทำบาปทำกรรมไว้มากคบชู้ภรรยาคนอื่นพอตายไปก็มีบุญอื่นมาส่งผลจึงได้ไปเกิดในแคว้นวังสะเมืองโกสัมพีเป็นลูกชายคนเดียวของเศรษฐีที่ร่ำรวยและแนะนำให้ลูกรักษาอุโบสถศีลพอตายไปเนี่ยกรรมชั่วในชาติก่อนก็ execute ก่อนที่จะรักษาศีลตายไปก็ตกนรกในโรรุวะนรกยาวนานมากต่อมาเศษกรรมก็ทำให้เกิดเป็นลาเพราะว่าเป็นชู้กับคนอื่นต้องพาผู้คนขึ้นหลังแล้วก็ลากรถเหนื่อยล้ามากพอตายไปแล้วก็ไปเกิดเป็นลิงตัวผู้ในป่าแล้วก็ถูกลิงจ่าฝูงในกัดลูกอัณฑะเพราะกรรมจากการเคยเป็นชู้หลังจากตายไปแล้วก็มาเกิดเป็นโค ต้องมาทรมานไถนาลำบากมากเพราะกรรมจากการที่คบชู้จากนั้นพอตายก็มาเกิดเป็นกระเทยที่รวยในแคว้นวัชชีแต่ก็ต้องถูกคนบูลลี่ดูหมิ่นดูแคลนการที่มีชีวิตรักอาภัพก็เพราะว่าเคยคบชู้กับผู้อื่นครับพอตายไปแล้วเนี่ยผลบุญเริ่มจะทำงานในสวนนันทวันบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีผิวพรรณที่น่ารักผ้าอาภรณ์สวยงามรับใช้พระอินทร์และนางก็ยังระลึกอนาคตได้อีกเจ็ดชาติว่าผลบุญที่ทำไว้ในกรุงโกสัมพีจะทำให้เกิดเป็นเทวดามนุษย์และก็อีกหลายๆชาติแม้วันนี้ชวนะสามีลูกบนสวรรค์ก็ยังรับดอกไม้อยู่สิบหกปีชีวิตในโลกมนุษย์นี้ช่างสั้นนักเมื่อเทียบกับเทวดาเพราะร้อยปีในโลกมนุษย์เท่ากับคืนหนึ่งในวันหนึ่งของเทวดากรรมที่เราทำจะส่งผลในทุกชาติถ้าหากยังไม่ส่งผลกรรมของเราก็ยังไม่หยุดราวีครับแต่แม้ลูกสาวจะพูดขนาดนี้พระราชาก็ยังแค่รู้สึกว่าลูกช่างพูดเก่งช่างเจรจายิ่งนักแต่ก็ไม่ได้ทำให้พระราชาหลุดพ้นจากความเห็นผิดยังคงยึดมั่นถือมั่นตามที่ได้ยินได้ฟังมาจากชีเปลือยอยู่ดีชาวเมืองก็ต่างลือว่าเจ้าหญิงได้แสดงธรรมแก่พ่อก็ดีใจยิ่งนักและก็มาลุ้นว่าเจ้าหญิงจะทำให้พระราชาออกจากความเห็นผิดได้ชาวพระนครจะได้ปลอดภัยจากโจรผู้ร้ายสักทีเมื่อเจ้าหญิงจนปัญญาก็เฟดบามแล้วก็อธิษฐานว่าในโลกนี้ใครก็ตามขอเชิญท่านมาปลดเปลื้องบิดาข้าจากมิจฉาทิฏฐิด้วยเถิดด้วยสัจจะของข้าพเจ้าโปรดช่วยเสด็จพ่อของข้าด้วยเถิดในเวลานั้นพระโพธิสัตว์ได้เกิดมาเป็นนารัฐะเป็นพรหมอยู่ในชั้นมหาพรหมได้ตรวจตาดูโลกก็ได้ยินคำของพระธิดาครับเนื่องจากว่ารอบนี้เก้าอี้พระอินทร์ยังไม่ทำงานนะครับพรหมนารัฐะจึงคิดจะไปออกโรงแทนพระอินทร์ก็แปลงร่างเป็นฤาษีรูปงามจับใจหาบตะกร้าด้วยคานทองงามงอนลอยเด่นเหมือนพระจันทร์มายืนตรงหน้าพระราชาทำให้พระธิดากับพระราชารีบลงมาจากบัลลังก์แล้วมากราบที่พื้นนมัสการจากนั้นพระราชาก็ถามว่าท่านคือใครมาจากที่ใดนารัฐพรหมก็ตอบว่าอาตมามาจากเทวโลกเดี๋ยวนี้เองอาตมาชื่อว่านารัฐกัสสปะโคตรพระราชาก็ถามว่าทำไมท่านถึงมีฤทธิ์ห่อไปห่อมาเช่นนี้นารัฐฤาษีก็ตอบว่ามหาบพิตรเราเคยปฏิบัติตามธรรมสี่ประการได้แก่สัจจะธรรมะขันติจาคะถ้าไม่มีฤทธิ์รวดเร็วปานเดอะแฟลชเช่นนี้พระราชาก็ไม่เชื่อโลกหน้าจึงถามว่าผลบุญมีจริงแน่หรือท่านงั้นข้าขอถามหน่อยที่เขาบอกว่าเทวดามีพ่อแม่มีโลกหน้ามีเนี่ยจริงหรือเปล่านารัฐะก็ตอบว่าเป็นความจริงมหาบพิตรผู้เอาแต่มัวเมาเท่านั้นที่ไม่เชื่อในปรโลกพระเจ้าอังคติราชก็หัวเราะและถามว่าถ้าโลกหน้ามีจริงสถานที่นั้นก็ต้องมีจริงด้วยงั้นข้าขอยืมเงินท่านสักห้าร้อยแล้วจะไปคืนให้เพิ่ม หนึ่งพัน ในชาติหน้าได้หรือไม่นารัฐะก็ตอบว่าถ้าอาตมารู้ว่ามหาบพิตรมีศีลก็คงให้ยืมแต่มหาบพิตรเป็นคนหลงผิดตายไปก็คงตกนรกแล้วใครจะไปทวงเงินจากพระองค์หนึ่งพันในไฟนรกอันร้อนแรงได้เล่าบุคคลที่ขยันมีศีลย่อมเอาทรัพย์มาเองโดยไม่ต้องยืมใคร เมื่อพระราชาถูกขู่ด้วยนรกก็กลัวมากแล้วก็ได้แต่นิ่งไม่รู้จะตอบอะไรดีประชาชนก็ต่างยินดียิ่งที่นารัตกำลังมาช่วยสั่งสอนพระราชานารัตก็คิดว่าจะให้พระราชาเนี่ยละมิจฉาทิฏฐิก่อนจึงทูลถามพระราชาว่าถ้าพระองค์ยังไม่ละความเห็นผิดจะตกนรกถูกฝูงกาฝูงแร้งถูกแร้งยักษ์สุนัขฉีกร่างเป็นชิ้นๆใครจะไปทวงเงินจากพระองค์ได้ถ้าพระองค์ไม่ไปเกิดที่นั่นก็จะไปเกิดในโลกันตนรกที่มืดที่สุดไม่เห็นเดือนเห็นตะวันไม่มีกลางวันกลางคืนมีสุนัขด่างและสุนัขดำร่างกายแข็งแรงรุมกัดกินพระองค์และตัวขาดกระจัดกระจายและมีเลือดไหลโทมมีหาฝนอาวุธหล่นใส่หัวมีอุกาบาตลุกโชนตกใส่พระองค์ลี่มีนายนิยบาลชื่อว่ากาลูปกาละเอาหอกทิ่มสัตว์นรกที่หนีสุนัขจากนั้นก็กดรถเทียมวิ่งไปในพื้นร้อนๆถูกไฟไหม้จนทนไม่ไหวและตัวขาดน่าสยดสยองยิ่งนักหรือเจนรกต้นงิ้วสลับพวกคบชู้โดนแรงจิกแล้วก็โดนนายนยบาลเนี่ยเอาหอกเสียบตูดหรือเจนรกแม่น้ำเวตารณีน้ำกรดแสบร้อนและก็มีใบบัวเหล็กคมกริบแล้วก็บาดตัวขาดกระจุยกระจายเจ้าหนี้คนไหนจะไปตามทวงคืนจากมหาบพิตรได้เมื่อพระราชาฟังจบก็แทบล้มทั้งยืนแล้วก็บอกว่ากลัวเหลือเกินจึงเริ่มวางมิจฉาทิฏฐิลงแล้วก็ขอให้นารัตเป็นที่พึ่งพร้อมขอว่าโปรดบอกทางให้ข้าไม่ต้องไปนรกด้วยเถิดนารัตถะก็บอกทางบริสุทธิ์โดยกล่าวว่าพระราชาหกคนได้แก่ท้าวทัตตรสเวสามิตรอารัตถกะยมทัตติอุสินนระพระเจ้าศิวิราชและพระราชาองค์อื่นๆอีกมากบำรุงพราหมณ์ทั้งหลายแล้วก็ได้ไปเกิดบนสวรรค์พระองค์ก็ได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินเช่นกันจงทำตามพระราชาเหล่านั้นงดเว้นอธรรมปฏิบัติในธรรมให้เห็นทานในพระราชนิเวศใครหิวใครที่ขาดเครื่องนุ่งห่มก็ให้ปัจจัยเหล่านั้นมหาบพิตรอย่าใช้คนที่แก่เฒ่าและโคม้าที่แก่ชราเลิกคบคนชั่วเป็นมิตรคบแต่มิตรที่ดีอย่าทรงประมาทและจงสรรเสริญเจ้าหญิงรุจาราชธิดาเมื่อนารัฐะให้โอวาทข้าราชบริพารทั้งหมดก็ลากลับพรหมโลกท่ามกลางสายตาของมหาชนที่สรรเสริญพระองค์อยู่นั่นเองพระเจ้าอังคติราชเมื่อละมิจฉาทิฏฐิได้แล้วก็บำเพ็ญกุศลดำรงอยู่ในทศพิธราชธรรมเมื่อสวรรคตก็ทรงไปเกิดในเทวโลกในชาตินั้นนั่นเองเมื่อพระพุทธเจ้าเล่าจบก็ตรัสว่าอาลตะเสนาบดีที่พาไปเชื่อชีเปลือยก็คือเทวทัตสุนามะอมาตย์ก็คือพระพัทธชิวิชยะอมาตย์ก็คือพระสารีบุตรคุณาชีวกะชีเปลือยก็คือสุนัขตะลิชวีบุตรพระภิกษุที่สึกไปเชื่อชีเปลือยในปัจจุบันนางรุจาราชธิดาก็คือพระอานนท์พระเจ้าอังคติราชในครานั้นก็คืออุรุเวลากัสสปะนารัฐมหาพรหมโพธิสัตว์ก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองครับเรื่องราวของพระมหานารถชาดกก็จบลงตรงนี้และเรื่องราวต่อไปก็คือวิทุระบัณฑิตสัจจบารมีซึ่งอีกสองชาติก็จะครบสิบชาติแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือนและกดโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อความก่อนใครได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ